สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ แหมต้องบอกว่า งวดที่แล้วนะครับมีน้าคนหนึ่งนะครับแหมบอกเลขแอดก็ ก็ฟังคร่าวๆนะครับไอเราก็พลาดไม่ได้ลงคลิปเนาะ แกก็บอกให้ซื้อเลยนะใครอยากถูกเนี่ย ทั้งที่ว่า ไอประเด็นเรายังไม่รู้แต่คือแกบอกให้ซื้อตัวละ สามพัน คูณ สามพัน นะครับเนาะ แหมก็เลยปรากฏว่าไม่ได้ลงคลิปนะครับสุดท้ายเลขนั้นก็ออกจริงๆนะครับคือเลขสองเจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปพบกับ แฟนแกนะครับยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญมาอย่างต่อเนื่องนะครับไปดูนะครับว่างวดนี้ฝันยังไงแล้วงวดที่แล้วที่ไม่ได้ลงนั้นฝันยังไงนะครับตอนนี้ สวัสดีครับยังไง
สวัสดีจ้า
โอ้โหยังไงงวดที่แล้วพลาดอย่างแรงเลยเนาะ
จ้าจ้า
โอ้แอดก็ได้ยินได้ยินอยู่แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาได้เลขมายังไงเนาะเป็นแฟนเนาะ
จ้า จ้าตาเลยเป็นเป็นคนฝัน
เออ อ๋อ
ยายเป็นคนซื้อ
เหรอ
เออ
ไม่แต่ทีนี้มีคนมาบอกแอดว่าบอกให้ซื้อตัวละ
สามพัน
สามพันคูณสามพัน
ใจไม่กล้า
ไอเราก็ไม่เอะใจเอ๊ะเขาได้เลขมายังไงก็ไม่ได้ถาม
จ้า
แต่ตัวเดียวเลยใช่ไหม
ตัวเดียว
เมื่อที่แล้วฝันว่ายังไงนะไหนทวนนิดนึง
ฝันว่าฝันว่ามีเขามีงานแต่งที่บ้านไม่รู้แต่งอะไรหรอกแต่งลูกสาวเขาแต่คนเต็มบ้านจน
อ๋อ แล้วแล้วยังไงมันออกบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
เหรอ
จ้ะ
โอ้สองตัวหรือสามตัว
โอ้ สองตัว
สองตัวเลยเนาะ
แต่แต่คนเออีกคนก็เคยว่าเคยถูกเคยนี่ก็จะได้โต๊ดเจ็ด
อ๋อ
สองเจ็ดสอง
อ๋อบ้านเลขที่เขาเจ็ดสองอย่างนี้เหรอ
ตัวเอง จ้าเลยจะ
อ๋อ
เลยเลยซื้อสองเจ็ดสองมันได้โต๊ด
อ๋อเออก็ออกสองสองเจ็ดเนาะ
ยาย จ้ามันออกสองสองเจ็ด
อ
เอือ
ม แล้วยังไงงวดนี้
งวดนี้แกฝันเออแกว่าฝันก็เหมือนไม่ได้ฝันแกว่า
แฟนฝันว่ายังไง อืม
เดินออกจากใต้ถุนบ้านเนาะมองไปบนฟ้าก็เห็นเลยแกว่าฝันไม่เคยเยอะหรอกงี้แหละแกมองไปก็เห็นเลขเลยแกว่างี้
อืม คือเห็นก้อนเมฆหรือว่าเห็นเลข
เห็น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 เลขเลย
โอ้ยเลขลอยอยู่บนท้องฟ้า
ลอยบนท้องฟ้าเลยแกว่าเงยหน้าก็เห็นเลยแกว่างี้
อ๋อ อืม
เดินมาออกจากถุนบ้านก็เงยไปก็เห็นเลขเลยแกว่า
อืม
ลอยอยู่บนท้องฟ้า
เป็นสีอะไรครับอย่างเงี้ย
ไม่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 รู้สีอะไรแกว่า
อ๋อ
อยู่บนฟ้าเลยแกไม่ได้ว่าไม่ได้ถามแกว่าสีอะไรเนาะ
อ๋อ
แกบอกอย่างนั้นเลย
แต่เป็นเลขไม่ใช่ก้อนเมฆใช่ไหม
ไม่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 ใช่ก้อนเมฆเป็นเลขเลย
อ๋อ
เออ
อืม มองเห็นเป็นเลขอะไรครับอย่างเงี้ย
แกบอกว่าแปดแปดแปดหก
อ๋อมันสี่ตัวเหรอหรือว่า
สี่ตัว
เว้นสี่
เว้นเว้นเว้นอยู่
อ๋อแปดแปดแล้วก็แปดหก
แปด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 หก
อ๋อ
รู้ออกไม่ออกก็ซื้อได้แต่ลุ้น
เออก็ถือว่าไม่ไม่กี่ตัวเนาะ
เนาะ เนาะ
เลขเลขเบิ้ลด้วยเนาะ
เบิ้ลด้วย
ก็แปดหก
ไม่เอาหน่วย
ไม่แน่ไม่แน่เพราะมันมาแปดห้าแล้วเนาะ
จ้า จ้า
เผื่อมาจะมาใกล้ๆเคียงกัน
รู้เนาะกับเลขฝันเนาะ
อืม
อืม
แต่ก็ถือว่ามีประเด็นเนาะ
จ้า
เหมือนมันมันลอยมาหรือว่ามันลอยอยู่บนท้องฟ้าเลย
มันลอยอยู่บนฟ้าเลยแกเงยไปก็เห็นลอยอยู่บนฟ้าเลยเลขลอยอยู่บนฟ้าเลยแกว่า
อ๋อ เนาะ
ก็มองไปก็เห็น
อืม
อย่างอย่างงวดที่ไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้แปดเจ็ดนั่นแกก็ฝันเหมือนกัน
แล้ว
ฝันว่านกมาร้องบอกว่าเจ็ดเจ็ดแปดแปด ป้าก็เลยพี่แงะก็เลยซื้อ
อ๋อ
แปดเจ็ด ก็ได้อยู่ จ้ะ
อืม อ๋อไอ้งวดห้าแปดเจ็ดก่อนจะมาออกออก
นั่นน่ะหกแปดเจ็ด เออแกฝันว่านกมาร้องบอก
อ๋อ อ๋อหกแปดเจ็ดอ๋อ
เออแกฝันว่านกมาบอกเจ็ดเจ็ดแปดแปดนี้น่ะ
อืม
ก็เลยซื้อไป แปดเจ็ดก็เลยถูก
เนาะอ๋อตัวเดียวเนาะไม่เล่นเยอะเนาะ
ตัวเดียว เออ นั่นไม่เล่นเยอะเรา
ไม่หลายตัวด้วยนะอืม
เออไม่มีเงินด้วย
เออปกติหวยฝันก็จะไม่กี่ตัวเนาะ
อืม จ้ะ จ้ะ
อันนี้ก็ถือว่าสองตัวเนาะ
สองตัว
เออ หรือใครจะจับสามตัวก็ลองดูเนาะ
แล้วดู
เออเลขเบิ้ลเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเอา
เลขเบิ้ลเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง
เนาะ
จ้ะเลขฝันเนาะ
เออ
อยากให้ออกเลย
อ่ะ อยากให้ถูกเนาะ
จะอยากให้ถูกให้เทวดาช่วยให้ถูก
แหม เนาะคนจะได้มีตังค์กันเนาะ
ได้ จะได้มีตังกัน
ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดี
จ้ะ
อ่าละครับ พี่แงะเดี๋ยวย้ำตัวเลขกันอีกทีว่าอ่าเลขที่แฟนเห็นบนท้องฟ้าลอยอยู่บนท้องฟ้านั้นคือเลข
แปดแปดแปดหก
แปดแปดกับแปดหกเนาะ
จ้ะ
อ่าละครับเพื่อน เอฟ ซี ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนางแงะนะครับเนาะ
จ้ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน
จ้ะ
เอฟ ซี นะครับที่มาร่วมบุญด้วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
จ้ะ อยากให้ถูก
ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูเนาะว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกตติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะถ้านับไปนี่ก็ถือว่าจะถ้าเข้าอีกจะเป็นสามงวดติดเนาะ
จ้ะสามงวดติด
เออ มาดูกันว่างวดนี้เป็นงวดที่สาม ว่าเลขแฟนนางแงะเนี่ย จะ เข้าหรือเปล่านะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ จ้าจ้า